แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว จี ยู นะครับ สกุลเงิน จี ยู นะครับ เรา เดี๋ยวไล่โครงสร้างก่อนนะครับ ก็ตลาดทำสวิงนะครับ high ขึ้นชุด ชุดนี้นะครับ แล้วก็ กด swing low นะครับทำ swing high เราก็จะเห็นว่าโซนชุดนี้ นะครับติดตรงนี้ ติดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้แล้วก็ดัน สวิงนี้ขึ้นนะครับ แล้วตลาดสร้าง swing low อยู่ตรงนี้ ตลาดลงมาทดสอบนะครับขึ้นทำสวิงเราก็กดทำลายโครงสร้าง อ่ะตัวของสกุลเงิน จี ยู เนี่ยเรามองว่าตลาดนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับมันเริ่มมาเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงแล้ว ดังนั้นสกุลเงินของตัว จี ยู ตอนนี้นะครับเราจะเล่นสวิงนี้ในการเล่นสัญญาณฝั่ง sell นะครับเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน โซนแนวต้านแรกเนี่ยของเราจะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งจุดสองแปดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ โซนแนวต้านที่สองเนี่ยจะอยู่ที่โซนราคา หนึ่ง สอง หนึ่งจุดสองแปดหนึ่งสี่เก้า กลยุทธ์ในการเทรดของเรานะครับเราก็จะรอเนี่ยให้ราคาเนี่ยขึ้นไปนะครับ throwback retest นะครับทดสอบที่โซนแนวต้านที่หนึ่งแล้วรอสัญญาณ confirm แท่งเทียน พี เอ sell แล้วก็ sell กลับลงมา ครับหรือว่าขึ้นไปทดสอบนะครับ throwback retest ที่โซนแนวต้านที่สองแล้วรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวนะครับ พี เอ sell ลงมานะครับมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ sell เนี่ยเราก็ sell ลงมาแล้วก็เก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสองเจ็ดเจ็ดสี่เก้า Stop loss เนี่ยก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองแปดสองห้าแปด ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว จี ยู นะครับ